สวัสดีครับผมมิสเตอร์ท็อปนะครับพบกันอีกแล้วนะครับกับการรีวิวบุหรี่นอกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับบุหรี่เป็นสิ่งไม่ดีนะครับไม่แนะนำเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีทุกท่าน รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับรับชมเพื่อเป็นความรู้นะครับผม แล้วก็ต้นคลิปนี้ผมขออนุญาตนิดนึงนะครับพอดีมีหลายๆคนสอบถามมาติดต่อไม่ได้เลยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เพจ มีปัญหานะครับโดนแบนก็คือเพจเนี่ยโดนแบนบ่อยมากคือประมาณผมทำมาประมาณสิบ สิบ สิบได้แล้วอ่ะน่าจะน่าจะถึงสิบแล้วล่ะ ก็โดนแบนมาตลอดมีการแจ้งแบนมีอะไรก็คือแบบ โดนแกล้งบ้างอะไรบ้างปกติครับเป็นเรื่องปกติของวงการพวกนี้อยู่แล้วแต่ว่าอย่างที่ผมบอกคือผมอยู่ตรงนี้มา เจ็ดแปด ปีไม่เคยไม่เคยมีปัญหาอะไรครับ ยังไงก็มีช่องทางการติดต่ออยู่ที่ลิงก์ใต้คลิป ก็ลองดูแล้วนะครับว่าติดต่อได้ตรงช่องทางไหนอะไรยังไงอยากสอบถามตัวไหนก็ลองพูดคุยกันมา ก็ประมาณนี้อ่ะโอเควันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้ครับผมผมทำเป็นคลิปเดียวเลย นี่ครับ Forte Forte ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำเนี่ยมันจะเป็นตัว mini cigar ที่เป็นมวนสีดำๆนะแต่นี้เขาออกมาใหม่นะครับเป็นแบบมวนยาวเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูเป็น Forte มวนยาวนะครับตัวนี้นะครับเป็น Forte Premium เป็นแบบสิบหกมวนนะครับ เป็นของญี่ปุ่นนะครับดูนะครับเห็นไหม ญี่ปุ่นหมดเลยนะเป็น Forte นะครับ ผมถือว่าทำซองมาสวยมากเลยล่ะ Forte ญี่ปุ่น ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่า Forte Premium ส่วนตัวนี้นะครับเป็นสีฟ้าก็เป็น Forte Premium เช่นกันแต่ว่าตัวนี้จะเป็น เมนทอนตัวนี้จะเป็นเมนทอนนะครับก็คือสีเขียวอะถ้าเทียบแล้วจะเป็นน้ำเงินกับเขียวเห็นไหมครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบธรรมดาเป็นสายร้อนธรรมดาส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเมนทอน ก็คือเป็นสายเย็น อ่ะโอเคประมาณนี้ส่วนตัวซองก็จะเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมครับญี่ปุ่นล้วนครับ อ่าคราวนี้แล้วผมจะมาดูให้นะครับ ว่าเขา อ่า made in made by พี ที ไอ ยู ไอ อินโดนีเซีย แล้วก็ Trading Group Tokyo Japan ก็คือน่าจะผลิตภายใต้การดูแลของเนี่ยบริษัทโตเกียวเจแปนแล้วก็บริษัทที่ผลิตก็คือ อ่า พี ที ไอ ยู ไอ อะไรประมาณนี้ ส่วนนิโคติน ผมสลับอย่างนี้เลยเนี่ย นิโคตินเท่าไหร่อ่า <laughs> ตรงนี้เขาเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นนะมีนะนี่นะเห็นไหมเห็นไหมตรงนี้ เห็นไหม น่าจะเป็นนิโคตินแปดมิลลิกรัม เท่ากันนะเท่ากันเลยสองอันเลยนะเท่ากันสองอันเลยแล้วก็สารทา ศูนย์จุดเก้า มิลลิกรัมนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วผมแกะเลยเดี๋ยวผมลองอันนี้ก่อน ไอตัวร้อนก่อน จะได้ได้ได้ไม่ต้องเยอะทำไปเลยโถคลิปเดียวมีอีกเยอะครับ บุหรี่นอกมีเยอะมาก <laughs> ที่ยังไม่ได้ทำเยอะจริงๆที่มารอที่มารออยู่ตอนนี้นะที่ผมยังไม่ได้ทำอ่ะเยอะจริงๆนี่ครับฟอยล์ก็เป็นประมาณนี้ ก็เลยรวบรัดทำไปในคลิปเดียวกันไปเลยไม่ต้องแยก อุ้ย อ่านี่ครับ <coughs> ตัวมวนเป็นอย่างนี้นะครับสวยนะผมผมผมได้ลองแล้วส่วนตัวผมเองผมได้ลองแล้วเพราะว่าผมเป็นคนสูบสายร้อนก็เลยอยากรู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงสูบดีไหม เดี๋ยวมาลองกันในนี้เดี๋ยวผมบอกในนี้เลย ส่วนตัวได้ลองไปแล้วครับ อ่ะแล้วเมื่อกี้ที่บอกว่ามันเป็นมวลยาวยังไงเดี๋ยวผมเทียบกับตัวนี้ที่ ผมสูบประจำก็คือเท็กซัสนะ นี่นะหยิบออกมาจากซองเลย เทียบให้ดู เห็นไหมครับ เห็นไหมอย่างนี้น่าจะชัดกว่า เขาจะเป็นมวลยาวนะครับแต่ว่ามวลเท่าขนาดเท่ากันนะครับเป็นมวลปกติแต่ว่ายาวกว่า เห็นไหมครับ เป็นแบบสิบหกมวนนะไม่ใช่ยี่สิบมวนนะในหนึ่งซองเนี่ยมีสิบหกมวน อ่ะคราวนี้เรามาลองกัน อย่างที่ผมบอกตัวนี้ผมได้ลองแล้ว <coughs> เพราะผมก็อยากรู้ว่า Forte เขาทำยังไงเพราะว่าตัวเก่าเขาเนี่ยที่เป็น mini cigar ที่เป็นมวนสีน้ำตาลเล็กๆเลยตัวเป็นซองแบบ mini mini ประมาณนี้เลยซองมินิแค่นี้เองนะ แต่แรงมากแรงกว่าเท็กซัสที่ผมสูบอยู่อีกเป็น mini cigar ของแท้เลยแรงจริงๆตัวนี้นะครับ Forte สีน้ำเงินตัวนี้ ซองสวยอย่างที่ผมบอกซองสวยญี่ปุ่นล้วน เป็นมวนกล่องยาว อ่าเดี๋ยวผมเทียบเดี๋ยวผมเทียบกับขนาดมวนปกติให้ดู นี่ครับ เห็นไหม ซองจะยาวกว่าหน่อยนึง นี่ครับ ให้ดูเลย เป็นบุหรี่สายร้อนนะครับตัวนี้ Forte Premium สีน้ำเงินนะครับเป็นบุหรี่สายร้อน ความแรงไม่แรงมากครับอยู่ระดับกลางๆ สองถึงสาม ไม่แรงแต่สูบนุ่มมาก ที่ผมชอบคือมันนุ่มนุ่มจริงๆ ดูเรื่องควันได้ครับ ใบยาดีควันดี ก็คือเป็นกลิ่นบุหรี่ปกติไม่ได้มีกลิ่นหอมแล้วก็ไม่ได้มีก้นกองหวานหรืออะไรก็คือเป็นสายร้อนปกติเลยเพียงแต่ว่าความแรงเขาจะ อย่างที่ตามชื่อเลยพรีเมียม พรีเมียมก็มันมันดีที่สุดอยู่แล้วอะไรประมาณนี้แบบ นุ่มอ่ะมันเป็นบุหรี่ที่แบบอีกแบบอีกสไตล์หนึ่งไปเลยแบบเป็นบุหรี่สายร้อนอีกสไตล์นึงที่แบบเฮ้ยสูบนุ่มดีนะ เนี่ยก้นกองขาวไม่ใช่ก้นกองแดงเลยนะเป็นแบบก้นกองขาว เนี่ยครับ แต่มวนเขาจะยาวนิดนึงแล้วเป็นมวนปกติที่มีขนาดยาวอ่ะคุณคิดดูโอ้โหสูบกันนานเลยอ่ะ <laughs> มวนเดียวนี่คุ้มเลย นี่ครับควันดีจริงๆตัวนี้ก็ประมาณนี้เป็นบุหรี่สายร้อนไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่าความแรงเขาอยู่ที่ระดับ สองถึงสาม ก็คือแรงกลางๆครับถามว่ามีความแรงมีมันแรงกลางๆเลยไม่ได้แบบเบาไปเลยสายไลท์อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะมีความแรงนะครับแรงระดับ สองถึงสาม นะนี่ครับพรีเมียมตัวนี้นะครับสีน้ำเงินอ่ะคราวนี้เรามาลองตัวนี้ต่อเลยนี่นะครับเดี๋ยวผมดับก่อน แกะเลย ลองพร้อมกันเลยผมอ่ะ ไม่มีอะไรครับนี่ครับก็ฟอยล์เหมือนกันปกติแต่ตัวนี้เป็นสีเขียว มันออกเขียวฟ้าๆผมก็มันเป็นท่อนผมเลยเรียกสีเขียว เหมือนกันครับตัวมวลเหมือนกันเลย เห็นไหมครับ ก้นกองขาวโจ๊ะขนาดมวลเท่ากันมวลปกติยาวแต่ตัวนี้เป็นกลิ่นเมนทอลเปิดซองออกมาก็ได้กลิ่นเมนทอลแล้วครับกลิ่นเมนทอลชัดมาก ไม่มีเม็ดบีบนะครับเป็นบุหรี่มวนปกติเลยเอ้ยไม่ใช่ไม่ปกติก้นกองปกติเลยไม่มีเม็ดบีบนะ แต่กลิ่นเมนทอลชัดมาก โอ้กลิ่นชัดกลิ่นชัดจริงตัวนี้ยังไม่ได้ลองมาลองพร้อมกับทำคลิปเลย โอ้โห เฮ้ย ฟิล พูดว่าไงดีอ่ะ ขออีกที ถึงกับอึ้งไปในระดับหนึ่ง หรือว่าผมเป็นคนผูกสายร้อนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ว่า บุหรี่เย็นผมก็ก็ก็ลองมาพอสมควรนะแต่ว่า ตัวนี้ มัน พอสูบครั้งแรกอะที่ผมอึ้งไปผมแบบเฮ้ย มันคือสายฝนน่ะ มันคือสายฝน ยุคสมัย ผมวัยรุ่น ใช้คำว่ายุคเก้าสิบแล้วกัน คือเป็นสายฝนที่ดีที่สุด ผมใช้คำนี้เลยรุ่นผมผมมั่นใจมากเลยเป็นสายฝนที่ดีที่สุด ที่มีที่มีไอ อะไรอ่ะไอเส้นไอเส้นข้างในอ่ะที่อยู่ในก้นกองอ่ะ แล้วแบบ ต้องใช้คำว่าอะไรอ่ะใส่วาเป็กใส่อารมณ์เข้าไปอ่ะ แล้วทำให้เย็นยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบสูบสูบครั้งแรกมันให้ความรู้สึกนั้นไปเลยแบบเฮ้ย มันคือบุหรี่ตัวนั้นอ่ะ เจ๋ง มันคือฟิลนั้นจริงๆ แต่อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ที่ผมอ่านน่ะ เมื่อกี้คือนิโคตินเท่ากันทาเท่ากันนะแต่ว่า เท่าที่ผมลองแล้วเนี่ยตัวสีเขียวเนี่ยเบากว่านะแต่ผมผมก็เลยไม่เข้าใจว่ามันทำไมมันถึงเขียนเท่ากันในส่วนตัวเนี่ยผมมั่นใจไว้มั่นใจเลยว่าเบากว่าแน่นอนตัวเนี้ยเบากว่าสีน้ำเงินครับตัวสีเขียวเนี่ยเมนทอนเนี่ย แต่เรื่องความเย็นเนี่ยเย็นติดปากเลยอะ แจ๋วอะ อาจจะไม่เย็นเท่าพวกบุหรี่เม็ดบีบเท่าที่ผมบอกบูไอซ์มอนดำอะที่ผมเทียบแค่สองตัวเนี้ยอาจจะไม่เย็นเท่าสองตัวนั้นแต่ ผมบอกได้เลยว่ามันให้ความรู้สึกหรือให้ feel ที่แบบย้อนกลับไปเลยหรือไม่ก็อ่ะหรือไม่ก็อีกตัวหนึ่งคือ Marlboro Black Menthol ถ้าตอนนี้อาจจะเป็นเขาเรียก Black ทู ใช่ไหมผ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 มก็จำไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นผมเนี่ย เก่าๆเลยถ้าเป็นของผมเนี่ยอ่าประมาณม สี่ได้มั้งมันจะมี Marlboro เขาเรียก Marlboro Black Menthol ก็คือจะเป็น Marlboro ซองขาวอ่าสีดำเขียว นั่นนะครับให้ความรู้สึกนั้นเลยคือเป็นสายฝนยุคเก่าก่อนเลย แจ๋วใครที่สูบสายเย็นผมว่าประทับใจแน่นอน แบบเย็นไม่มีเม็ดบีบนะเย็นแบบเย็นเขาเรียกเย็นคลาสสิกอะประทับใจแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมการันตีตรงนี้เลย โอ้โห ความเย็นแจ๋วเลยใบยาดีมากความแรงไม่แรงนะครับอยู่ระดับ หนึ่งถึงสองอะผมผมให้ประมาณนี้เองไม่แรงมากผมสูบได้ประมาณ สามสี่ ทีติดอะ สูบติดติดกันไม่ไหวเหมือนกันไม่ใช่ความแรงนะ เย็นลงคอเลย <coughs> เย็นจริงเย็นจริงเลย Forte Premium Menthol นะครับตัวนี้ โอ้โหแจ๋วเลย อ่ะโอเคผมสรุปให้เลยนะครับ Forte Premium ตัวนี้นะครับกับ Forte Premium Menthol ตัวนี้นะครับ เป็นมวลยาวนะครับขนาดมวลปกติแต่ว่ายาวกว่ามวลปกติ หนึ่งซองมีสิบหกมวนนะครับ หนึ่งคอตมีสิบซอง ประมาณนี้นะครับความแรงความเย็นผมอธิบายในคลิปหมดแล้วก็ใครชอบตัวไหนก็ลองตอบโอ้โหแจ๋วจริงสองตัวนี้ไม่ธรรมดาเลยคือแยกแตกต่างออกมาในระดับหนึ่งของ ของสายปกติบุหรี่ร้อนปกติบุหรี่เย็นปกติอะไรประมาณนี้คือแจ๋วอะ ถือว่าใช้ได้เลยอะไม่ใช้ได้ธรรมดาดีเลยใช้คำว่าดีเลยดีกว่าโอเคท้ายคลิปนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามรับชมช่องนี้กันมาแล้วก็สอบถามกันมาว่าผมเป็นอะไรสบายดีไหมยังสบายดีอยู่ครับยังไม่เป็นไรมากครับผมก็ดูแลสุขภาพตัวเองเรื่อยๆครับ <coughs> จะพยายามทำคลิปใหม่ๆแล้วก็อะไรใหม่ๆมาให้ลงกันนะครับ ส่วนใครจะสอบถามอะไรช่องทางการติดต่อมีลิงก์ใต้คลิปนะครับอ่าตามนั้นยังไงก็มีอะไรก็พูดคุยกันมาได้หรือว่าสอบถามเข้ามาในคลิปก็แล้วกัน ส่วนเรื่องอะไรยังไงก็ค่อยว่ากันโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ